ความแตกต่างระหว่างการเรียนหนักและการเรียนอย่างสมาร์ท คือการเรียนแบบหนักใช้ระยะเวลาที่นานมาก เช่น แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงในการเรียน ทำให้เราเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจ จนอาจทำให้วันที่เราสอบหมดแรงไปเลยก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่อย่างที่เราต้องการแน่ๆ แต่ถ้าเราเรียนอย่างสมาร์ท เราจะใช้เวลาในการเรียนที่น้อยลง แต่ต้องใช้กระบวนการคิดที่มากขึ้น โฟกัสมากขึ้น และมีพลังเหลือเฟือพอสำหรับวันสอบ การเรียนแบบสมาร์ทนี้ต่างหากที่เหมาะกับพวกเรามากกว่า มันคงจะดีไม่น้อยเลยถ้าหากเราสามารถเรียนให้สมาร์ทขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียนให้หนัก ใช้ชีวิตให้ผ่อนคลาย มีความสุข และได้เกรดสวยๆไปด้วย เป้าหมายหลักของการเรียน ไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือไปวันๆ แต่เราต้องรู้ถึงวิธีการเรียนที่ถูกต้องด้วย วันนี้มาได้รวบรวม เก้า วิธี เรียนยังไงให้สมาร์ทแต่ไม่หนัก มาลองฟังกันดูนะคะอย่างแรก ตั้งใจทำตามเป้าหมายการเรียนให้สำเร็จเพียงเป้าหมายเดียวต่อวัน พยายามลดความหนักในการอ่านหนังสือลง อย่าเคร่งครัดกับตัวเองมากเกินไป ลองถามตัวเองทุกเช้าว่าอะไรคือเป้าหมายเพียงอย่างเดียว ที่เราจะทำให้สำเร็จให้ได้ในวันนี้ คำถามนี้จะช่วยกระตุ้นให้เราวางแผนการใช้เวลา จัดลำดับความสำคัญให้เราทำตามเป้าหมายการเรียนได้ อย่างน้อย เราค่อยๆทำให้สำเร็จไปทีละเป้าหมายในแต่ละวัน ดีกว่าตั้งเป้าหมายทีเดียวหลายๆอย่าง แต่ทำไม่สำเร็จสักอย่าง เราสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ด้วยการเขียนเป้าหมายตัวใหญ่ๆบนกระดาษติดเอาไว้บนผนังห้องนอน หรือสถานที่ที่เราสามารถมองเห็นมันได้ทันทีที่เราตื่นขึ้นมา อ่านเป้าหมายนั้นออกมาดังๆ และตระหนักอยู่เสมอว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากที่สุดในวันนี้ ทำงานที่ยากที่สุดก่อน เพราะเราจะมีช่วงเวลาที่โฟกัสได้ดีที่สุดในบางช่วงเวลาของวันเท่านั้น ซึ่งจะเป็นช่วงที่เราสามารถทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด สำหรับคนส่วนใหญ่จะเป็นช่วง สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากตื่นนอน สมองของเราสามารถโฟกัสและมีสมาธิทำงานที่ยากๆได้ดีที่สุด อย่าเก็บงานยากๆไว้ทีหลัง เพราะตอนนั้นเราอาจจะหมดแรงทั้งกายและใจจนทำงานไม่ไหวก็ได้ใช้เวลาทำงานให้น้อยลง เราไม่จำเป็นต้องนั่งอ่านหนังสือทั้งวัน เพื่อที่จะทำข้อสอบให้ผ่าน หรือได้คะแนนเยอะๆ เราต้องจัดการบริหารเวลาในการเรียน เพื่อให้สมองสามารถโฟกัส และมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดให้ได้ โดยแบ่งเวลาออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรก อ่านและทบทวนเนื้อหา ตั้งเวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีในการทวนเนื้อหา ฝึกทำข้อสอบ โดยสามารถใช้ชุดข้อสอบจาก textbook หรือตั้งคำถามขึ้นมาเอง โดยเน้นคอนเซปต์ที่สำคัญมากที่สุดในแต่ละบท หรือจะใช้ Pomodoro Technique เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า นาที และพัก ห้า นาที เวลาพักให้เราพาตัวเองออกห่างจากโต๊ะเรียน ออกไปรับลมเย็นๆ ยืดเส้นยืดสาย ทานของว่าง จิบกาแฟ หรือชาเขียนโน้ตอยู่เสมอ อย่าเอาแต่นั่งอ่านหนังสือรับข้อมูลเข้าไปเพียงอย่างเดียว ให้เราเอาพุทออกมาเป็นการเขียนหนังสือด้วย เพื่อช่วยให้สมองฝึกการคิดวิเคราะห์และจำเนื้อหาได้มากขึ้น อย่าเขียนทุกตัวหนังสือลงไป แต่ให้สรุปใจความเนื้อหาออกมา เขียนเพียงแค่คอนเซปต์สำคัญหลักๆ ไอเดียและหัวข้อเท่านั้น เราสามารถใช้เทคนิคการเขียนโน้ตที่โด่งดังมีชื่อว่า Cornell ด้วยก็ได้ หรือจดโน้ตโดยเขียนแยกออกมาเป็น list รายการย่อยๆลงไป จะช่วยให้เราเรียงข้อมูลได้ไวและรีวิวได้เร็วมากขึ้น แถมการใช้ปากกาหลากสี ไฮไลท์ หรือ marker เน้นส่วนที่สำคัญ ยังช่วยให้โน้ตของเราเป็นระเบียบมากขึ้นอีกด้วย กำจัดสิ่งที่รบกวนสมาธิของเราออกไปให้หมด อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมีอำนาจควบคุมเหนือเรา สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ คือเราคิดว่าจะได้ Facebook หรือ Twitter แค่ประมาณ สิบ นาที แต่กว่าจะรู้ตัวก็หมดไป สอง ชั่วโมงแล้ว แถมสมองของเรายังรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเสพข้อมูลปริมาณมากเข้าไปอีกด้วย ดังนั้นได้เวลาที่เราจะกำจัดสิ่งรบกวนเหล่านี้ออกไป เทคนิคคือให้เราเช็คอีเมลและแอปโซเชียลมีเดียเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งต่อวันเท่านั้น เช่นตอนทานอาหาร ตอนบ่าย หรือตอนเย็น เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการโฟกัส ให้เราตั้งโหมดในโทรศัพท์มือถือเป็น Airplane Mode หรือเพียงแค่ปิดเสียง แล้วเอาโทรศัพท์ไปไว้ไกลๆตัวสัก สองถึงสาม ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการท่องเน็ตหรือไถ news feed เก็บกิจกรรมพวกนี้เอาไว้หลังจากที่เราทำงานเสร็จหมดแล้ว บอกคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่ใกล้ชิดไว้ก่อนเลย ว่าเราจะขออ่านหนังสือสัก สอง ชั่วโมง เขาจะได้ไม่เข้ามากวนเราสอนคนอื่นในสิ่งที่เรียนเพื่อกระตุ้นความจำ เทคนิคที่ช่วยเพิ่มความจำได้ดีมาก คือการดึงข้อมูลที่เพิ่งเรียนไปมาสอนคนอื่นต่อ หรือจะเล่าให้ตัวเองฟังใหม่ดังๆก็ได้ เทคนิคนี้จะช่วยให้เราได้รีวิว ได้ดึงข้อมูลที่เราเพิ่งเรียนไป ออกมาได้ดีกว่า นั่งอ่านเนื้อหาเงียบๆอย่างเดียว เทคนิคคือให้เราหาคนฟังก่อน อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิท เพื่อนที่เรียนด้วยกัน หรือคนในครอบครัว แต่ถ้าเราอาย อาจจะลองจินตนาการว่าเรามีเพื่อนที่อยากเรียนสิ่งที่เรารู้ แล้วเราก็เล่าให้เขาฟัง หรือถ้าบ้านใครมีหมาก็สามารถเล่าให้น้องหมาที่บ้านฟังก็ได้ค่ะ เมื่อก่อนมาก็ชอบไปนั่งเล่าเนื้อหาการเรียนให้หมาที่บ้านฟังบ่อยๆเหมือนกัน และในระหว่างที่เรียนให้พยายาม interactive ไปด้วย ไม่ใช่อ่านเฉยๆ เช่น จดสรุปเนื้อหาที่สำคัญ เขียนภาพไดอะแกรมเอาไว้ให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เทคนิคที่ช่วยให้เราจำเนื้อหาได้ดี คือเขียนสิ่งที่สำคัญสำคัญเอาไว้ในกระดาษแผ่นใหญ่ แล้วแปะเอาไว้ในระดับที่มองเห็นได้ชัด สายตาเราจะได้มองเห็นเนื้อหาเหล่านั้นบ่อยๆนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสมองอย่างมาก ช่วยทำให้เราเรียนและจำได้ดีมากขึ้น ถ้าหากเรานอนหลับไม่เพียงพอนานๆ อาจจะลดความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของเรา กระทบต่อสมาธิและลดระดับ ไอ คิว ของเราได้ จากงานวิจัยที่ตีพิมพ์บน Journal of Neuroscience ในช่วงที่นอนหลับ สมองจะสามารถขับของเสียออกไปได้ไวมากขึ้น โดยเฉพาะการนอนในท่าตะแคง จะสามารถขับของเสียออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า เมื่อเทียบกับท่านอนหงายหรือนอนคว่ำ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ ดังนั้นแนะนำให้ห่างจากคอมพิวเตอร์และโทรทัศน์ก่อนนอน เพราะแสงจากอุปกรณ์เหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ อาจจะดื่มชาหรือนมร้อนๆก่อนนอนสักแก้ว ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายก่อนนอน เช่นฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือนั่งสมาธิก่อนนอนก็ได้ เรียนเนื้อหาเดียวกันในหลากหลายรูปแบบ จากงานวิจัยของคุณวิลเลียมปี สองพันแปด พบว่าเนื้อหาที่มาในรูปแบบที่แตกต่างกัน สามารถช่วยกระตุ้นสมองในบริเวณที่แตกต่างกันได้ ยิ่งบริเวณของสมองถูกกระตุ้นมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีแนวโน้มที่จะเข้าใจและจดจำข้อมูลเหล่านั้นได้มากกว่า ดังนั้นในการเรียนหัวข้อหนึ่งเราสามารถเรียนได้หลายวิธี เช่นอ่านโน้ตที่จด อ่าน textbook หาข้อมูลออนไลน์ ทำ mind map สอนคนอื่น และฝึกทำโจทย์จากหลายๆแหล่ง ในหนึ่งวันเรียนเนื้อหาให้หลายวิชา ไม่ใช่แค่วิชาเดียว การเรียนหลาย ๆ วิชาในวันเดียว มีประสิทธิภาพมากกว่าอ่านวันละหนึ่งหรือสองวิชา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องเตรียมสอบคณิต อังกฤษ สังคม เคมี ให้เราอ่านหนังสือทุกวิชา วันละนิดวันละหน่อยทุกวัน จะเร็วกว่าการอ่านเพียงแค่หนึ่งวิชาต่อวัน เพราะถ้าเราเรียนเนื้อหาแค่วิชาเดียวต่อวัน เรามีแนวโน้มที่จะสับสนข้อมูลที่คล้าย ๆ กันได้มากกว่า ดังนั้นอย่าลืมจัดเวลาทวนหนังสือแต่ละวิชาให้ได้หลาย ๆ วิชาในหนึ่งวันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่มาจะได้มาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ